สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาเก็บดอกมะรุมไปแกงส้มรีบฝนตกอุตส่าห์ฟ้าวมาได้นี่นึกอยากไม่ใช่ของเจ้าของหรอก มาขอบ้านน้องสาวตากล้อง <laughs> หมาก็เห่าจังเลยโอ้ โอ้โห ทักทายอะไรนักหนา อันนี้เป็นมะรุมบ้านเนาะจ้ะถ้า ดอกไม่มีก็ฉันจะก็จะเอาหมากเลยเด้อบัดที่นี่เด้อโอ้ยหมาเนาะหมา มึงก็แซวซะเถอะเนาะ เออรู้แล้ว ขอพักเด้อเด้อ นี่จ้ะ มาก็ ฝนตกถ่ายท่ามบรรยากาศท่ามสายฝน ระวังกล้องด้วยนะจ๊ะคุณคุณเธอลูกขนาดไหนกินได้ตาขนาดนี้กินได้บ่ เหมือนมันจะแก่ได้เนี่ย เอาไปปอกเอาเนาะ ได้ทั้ง ลูกเขาปยาเปียกฝนไหม นึกอยากตอนไหนไม่นึกอยากนึกอยากตอนฝนตกบ้าตอนมาก็ฝนยังไม่ตกเนาะพอมาถึงนี่ฝนตก ก็ต้องถ่ายเพราะว่าจะเอาไปแกงอยากกินแกงส้มมะรุมบ้านจ้ะ เอ่อดอกเขาก็กินได้ด้วยจ้ะนี่เดี๋ยวปยาได้น้อยเดียวดอกดอกดอกเขาฮุบแล้วมั้ง เมื่อเช้านี้ยังบานสะพังขาวโจ๊ะอยู่เลยพอมาตอนแรง ฮุบแล้วเอ้า หมานี่เนาะ จะกินหมด หมาเอ้ย ไหนเอา มองไม่เห็นดอก นี่จ้าดอกเขานี่นี่คือดอกมะรุมบ้าน ปยาได้กี่อันแล้วได้แค่นี้ว้าย อุ้ยขาดหมดเลย ดู ตะวีตะเว้นก็ไม่ตกได้ฝนก็ได้ก็จะตกตอนแรงนี่เด้ ก็จะเอาหมากมันเองเขานี่ ยอดมันเก็บไม่ได้แล้วมันอยู่ไหนไม่รู้นี่มันอยู่สูงโพด แกงส้มเด้อทุกคน ดอกมันก็ยอดมันก็จิ้มแจ่วได้เด้อจ้ะ ถ้าฝนตก ระวังกล้องโดนฝน คันนี้จะเก็บถึงไหมเหล่าบัดที่นี่ โอ้ ตามมุดเด้อ จะเห็นไหมถ้ามุดเข้าไป หมากดกดกเลยว่ะทุกคน นี่ ดกจึงยั่งเลย มะรุมบ้านโอ้ ออกลายแท้ๆคุณนะ อันนี้มันกินได้ไหมฮะ ได้อยู่หรอกเนาะ แล้วเขาก็ไป เออ หมาก็พ่อหมาเนาะ โอ้ยตายแล้ว มันจะทักทายอะไรนักหนา ดอก เก็บไม่ได้ก็เอา หมากมันนี่แหละทุกคนจ๋าหมากก็กินได้หมากก็แซ่บ เอาไปปอกเดี๋ยวเด้อพยาเราหาอีกคนเด้ออันนี้มันเนาะลูกน้อยพอเวลาเขาปอกมันจะเหลือเนื้อนิดเดียว ต้องหาเอาลูกขนาด ขนาดใหญ่ๆหน่อยเนาะ เด้อ คุณหมาเอ๋ยเธอจะเห่าอะไรนักหนานักนี้นี่ เอาเก็บไม่ถึงมาถึง เอาดึงไม่ได้ <laughs> เออ เก็บก็ยากพอแรงละหมายังจะเห่าอีกนะ อือฮึ โอ้ โอ้ ตกบ่อซะบ้า โอ้ ตกบ่อซะบ้า ตาทางนี้มีดอกมาทางนี้ก็ได้ตัว ดอกงามงามทางนี้น่ะนะ สวัสดียามแลง สวัสดีชาวโลก ว้ายหักเลย ชาวโลกหมาน่ะนะ เก็บ ไม่มีอันใส่ว่ะ บ่มีอันใส่อ่ะ <laughs> ไม่มีอันใส่หรือ ไว้ไว้ไว้ไหลไหล นะ เออ เดี๋ยวอยากได้ดอกมันนะนะ อยากได้หมด ดอกก็กินได้ยอดก็กินได้สมพอหาเล็งใส่ยอดก็ดอกนะเพราะว่าตอนเช้าอ่ะ มันจะมองเห็นเนาะอันนี้มันค่ำเด้อ คล้ายๆดอกสโหนเลยแต่ดอกสโหนนะเขาบานตอนเช้า โอ้ยหมาทุกคนเลย ได้ยินเสียงปยาไหมหมาเห่า หมาเห่าเกณฑ์ ก้นคุกหมาทำไมลูกก้นคุก นี่หมากมัน อันนี้หมากมันหน่อยไปมั่งตามันจะปอกมันจะเหลือแต่เปลือกเด้ ก็ต้องเอาหมากใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆเหมือนคนเก็บนี่นะ มันจังมีเนื้อนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวแล้วจะให้ดูเด้อ ดู นี่เขาล่ม นี่เบิ้งเบิ้งชุดคนเก็บ <laughs> อุ้ยคุณน่ะ นั่งอยู่น้ำหมากก็บ่เก็บให้เด้ตากล้องก็ได้ เข้ามาในร่มปุ๊บแสงก็ไม่ได้แล้วจ้า ฝนเปียกแล้วฉันน่ะ เดี๋ยว วางไว้ก่อนเด้อ นี่เด้อจ้ะนี่ดอกมันจ้ะ มันไม่มีมือไม่ได้ไม่ได้เตรียมถุงใหญ่มา นี่แล้วเราก็ไปปอกปอกปอกเอาแต่เนื้อมันเนาะจ้ะ ให้เขาโอ๊ย แล้วก่อนรองเท้าปายารุด ขนยามันหลายมันคันตัวล่ะ แล้วเอามาอีกก่อนเด้อ เอายอดมันอีกก่อนเด้อ เฮ้ย เลิกเฮาได้แล้วมั้งเฮ้ย เออ มึงก็ได้เนาะ โอ้ยอดดอกหลายๆ แกงส้มนะทุกคนแซ่บแซ่บ ดอกก็ยอดก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ อุ้ยปะยานหนวกหูก็เสียงหมาแกหนุกเลย เดี๋ยวก็เด้อไปตีหมากันเด้อ ไปไล่หมาเข้าบ้านกันเด้อ นี่ ได้แล้วจ้ะอุ้ยพูดนะ ปะยาเปียกฝน สำหรับคลิปนี้เนาะ แค่นี้แหละจ้ะแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฝนตกปะยาเปียกฝนได้เนี่ย ชอบ